บรรยากาศยามเช้าครับ ตลาดนัดไทย-ลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาหั้นนะ สดๆเลยครับ ปลากดครับ ตัวงามขนาดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปชมบรรยากาศที่ริมโขงครับ อาหารพื้นบ้านของป่าจากประเทศลาวครับ อากาศเย็นครับที่อำเภอธาตุพนมครับ คนหลายครับ แม่ค้ากำลังตั้งเครื่องขายของครับ มาเบิ่งกันของป่าช่วงนี้มีหยังขายพี่น้อง สินค้าเกษตรหลายครับยามนี้หั้นนะ เบิ่งจากที่คนมาหาซื้อเครื่องครับ ร้านขายเนื้อวัวครับร้านนี้ครับ ร้านขายปิ้งย่างครับพี่น้องร้านนี้หั้นนะ อาหารสุกครับ หมกไก่ผัดไทยครับพี่น้อง ปิ้งไก่พี่น้องร้านนี้ครับ หัวใจไก่ตับไก่ครับ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นกกระทา เมนูอาหารเช้าในตลาดนัดไทย-ลาวธาตุพนมครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับบรรยากาศที่ริมโขงธาตุพนมครับ มาเบิ่งอาหารของแซ่บครับ จุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับ ตลาดนัดไทย-ลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ครับ ของกินของขายยังหลายคือเก่าอยู่พี่น้อง คนก็มาหายากซื้อของกินเต็มริมโขงเลยครับ เป็นจุดที่มีของป่าขายหลายครับ ตลาดใหญ่ครับพี่น้อง ที่ริมโขงธาตุพนมครับ
เอาบัวกับตามา ไปเด้อ
ยามนี้ไข่มดแดงยังหลายคือเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ อาหารตามฤดูกาลหั้นนะครับ
แปดสิบบาท
โอ้ กบพี่น้องเอ้ย
ถุงห้าสิบ
เขียดน้อยเขียดใหญ่ครับ อันนี้ขายได้ไหมคะนี่
ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทเนาะเขียดน้อยพี่น้อง
อืม
เอาครับ เอาอันนึงครับห้าสิบบาท หอยก็งามเนาะ
เออ
เขียดน้อยห้าสิบบาท อันนี้เขียดทรายพี่น้อง เต็มกระสอบเลยครับ ที่เหลือนะ
โลตะบะมะเขือเขียว
บรรยากาศครับเช้านี้ครับ มักถั่วดินครับอันนี้ โอ้แมงกิโลมีขาเลยพี่น้อง ตัวน้อยมันนะ บรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นขนาดเลยครับพี่น้อง ต้นเดือนเมษายนครับ เห็ดบดมะเพ็ดครับพี่น้องมะม่วงเพิ่ม จากมาทางใต้คนหลาย ไข่มดแดงครับหลายขนาดช่วงนี้พี่น้องเลย ไข่มดแดงก็มีแต่ไข่มดแดงยามนี้ครับหลายครับ ราคาลงแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับ ถือลงแล้วไข่มดแดงนะ พี่น้องครับวันนี้คนหลายครับ คนอยากแทบซื้อมีเลยครับพี่น้อง แม่ค้ากำลังวางเครื่องขายของกัน
เอาเด้อมาเอาเด้อ
ผักหวานป่าเฮ็ดบดครับร้าน
มีครบมีครบมีครบ
ทุกอย่างครับโอ้ยหนูใหญ่พี่น้องพุ่นนะ มาเป็นกองเลยเวลานี้เห็นได้นี่ น้องควายแล้วก็ ต่อ ขุมแล้วก็หวายธรรมชาติครับพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดครับร้านนี้ครับ
ปลาโคหนู อันนี้มันใส่ตู้ ต้มใส่อันนั้น
ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองน้อยกุ้งหวายปลานางครับอันนี้ขายกองได้ไหมขายนี่นะ
กองละร้อยจ้ะ
โอ้กองละร้อยเนาะปลานางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องปลาธรรมชาติหลายขนาดเลย เป็นปลาผ้าหนองสะครับปลาตอง ปลาขาวครับ ต่อคุ้มอันนี้ครับกับแม่แข้งคอครับ ผักหวานป่าเพิ่นขายซาวบาทต่อกองหนึ่ง มะม่วงน้อยหนูหวายครับร้านนี้ครับ นี่คือสุดยอดบรรยากาศตลาดนัดขายของป่าอาหารธรรมชาติที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับจุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสบดีครับ ไข่มดแดงสะออนนี่พี่น้องเอ้ย หลายขนาดครับพี่น้อง ห้าสิบบาทต่อกองหนึ่งครับ แม่ค้าเอากองหนึ่งครับ เอากองนี้ด้วยครับไข่มดแดง งามเนาะ
จ้า
สดๆเลยพี่น้องไข่มดแดงใหม่ๆเลย ห้าสิบบาทต่อกองหนึ่งครับพี่น้องครับ
ผักหวานเห็ด
เดี๋ยวหาไปเซาด้วยครับ
หน่อไม้ เลยเลย เลยพริก ก่อนแน่ทิ้งนะเนี่ย
ปลาเสื่อมครับพี่น้อง ปลาเสื่อมไข่ลูกเป็ดครับวันนี้บรรยากาศครับ คนหลายแห่งครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ
ถ้าคำมึงว่าว่าถุงละแปดสิบบาทบอมึงว่านะ
เต็มริมโขงเลยบรรยากาศผู้คนมาหาซื้อของกินของแซ่บครับ ดอกกระเจียวมีขายร้านแล้วครับพี่น้องแล้วก็กระปอมครับพี่น้องเริ่มมีแล้วครับ ดอกกระเจียวขาว ปลานางเขียดน้อยไข่มดแดงแม่เป้งครับ บรรยากาศพี่น้อง ผู้ทางเลือกซื้อของกินเลยครับ พี่น้องเอ๋ย คนกระลายแห้งซอยนี้นะ สุดยอดบรรยากาศเช้าของวันนี้ครับที่ริมโขง ธาตุพนมครับ พี่น้องเอ๋ยคนติดแล้วบัดนี้หลายขนาดคนมาหาซื้อของกิน ป้าพี่น้องมีแต่ไข่มดแดงที่ลึกเลย โตขม เป็นแข้งคอครับ
มีหยังกระป๋องเราก็ได้งามแล้ว
ร้านบอนนี่กันนะ
ก็พูดใจแล้วก็เมื่อแล้วเนาะ พักใจแล้วล่ะ
ราคากับปูนาครับพี่น้อง ขายดีครับกับปูนายามนี้นะ มันหลายมันถูกครับ
เจ็บเสร็จ กับในเผื่อให้กูว่าว่าบ่เอาปี
แกงหน่อไม้อันนี้ครับพี่น้อง
มันหลงหลายคนว่ะ จ้า
แมงแคงคอหังผึ้งหังมิ้ว
ร้อยห้าสิบอันนี้
ร้านนี้ครับเผาร้านนี้อู้หลายขนาดไหม
มาหาเห็ดมันใหญ่ ตัวนั้นร้อยหนึ่ง
เผาของนะเต็มซ้ำกระมังเลยครับ
อ้าวจานกิโลความกันนี่
บรรยากาศครับพี่น้องเช้าของวันนี้ครับเต็มไปด้วยผู้คนมาหาซื้อของกินครับ
จานกิโลความ
อาหารมันก็ขายราคากลางๆครับ ห้าสิบบาท ร้อยบาท บางอย่างกันนะครับพี่น้อง
ห้าบาท สามห้าสิบห้า หกเจ็ด
สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับจุดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับพี่น้องกับปูนาสดๆเลยครับพี่น้องเต็มกะละมังเลยแม่นี่โอ้คุณนะหลายครับพี่น้องเอ้ย ปลาดองครับ ของกินเพียบเลยครับพี่น้อง หน่อไม้ต้ม ยอดผักติ้วอ่อนปลาซิวอ้าวครับร้านนี้ครับ
ขายห้าร้อยเฮ้ย ไข่หมดก็ขายห้าร้อยพัน เขาได้ขายได้
ต้นหอมงามๆครับร้านนี้เห็นนะหอมป้อมครับ แม่ค้านี่จานอะไรแม่ค้านี่นะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อห้าสิบบาทเนาะ เอาจานหนึ่งครับ ห้าสิบบาท
ของยายขายโลละกี่บาทครับ
สี่สิบ เอาแม่ค้านี่
ขอบใจได้
ไม่แข็งนะบ่มีเนาะไม่แข็งจิกเนาะ
ยังบ่ทันออกเด้อมัน
โอ้ออกซาแท้ปีนี้
อันนี้
กองละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ
แข็งกับผักหวานป่าครับพี่น้อง ขายที่ขนาดเลย